กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ยิ่งทำให้ต่างชาติเขาขยาดเขมรมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับที่เราน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีครับทำคลิปเกี่ยวกับการถูกทำร้ายที่นครวัดของกัมพูชานะครับ จากชื่อคลิปที่ว่าฉันถูกทำร้ายที่นครวัดในกัมพูชา และเหตุการณ์ก็ยิ่งแย่ลงไปอีกรปภ.หรือผู้ดูแลยืนดูเฉย ซ้ำตำรวจยังขู่ว่าถ้าแจ้งความจะจับติดคุกทั้งคู่ คลิปนี้มีคนแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจและไปว่ากัมพูชาเนี่ยค่อนข้างเยอะ 3,000 กว่าคอมเมนต์นะครับณขณะนี้ เดี๋ยวมาหาคำตอบกับแอดมินเรื่องราวคอมเมนต์ว่าเป็นไปเป็นมายังไง ติดตามกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now นะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นกระแสร้อนแรงมากๆในโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ชาวต่างชาติเขาจะขยาดเขมรไปอีกนานเลยครับ คุณอดัมที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับสายท่องเที่ยวผจญภัย มักจะถ่ายคลิปเที่ยวคอนเทนต์ต่างๆในประเทศไทย กับประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เคยนำคลิปของคุณอดัมเนี่ยมานำเสนออยู่หลายครั้งนะครับ และคลิปที่เขาเผยแพร่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เป็นคลิปที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญคนดูมากๆนะครับ และเจ้าตัวด้วยระหว่างการเดินทางไปเที่ยวนครวัดประเทศกัมพูชา เขากับเพื่อนสาวที่ชื่อโอลิเวียเนี่ยถูกนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง แต่กลับได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องถิ่นถึงกับอึ้งยิ่งกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับคือการแซงคิวที่วัดตาพรมหนึ่งในวัดชื่อดังในกลุ่มปราสาทนครวัดนะครับ ขณะที่เขากำลังต่อแถวรอถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ได้มีชายชาวรัสเซียคนหนึ่งนะครับเดินแซงคิวเข้ามา และสั่งให้เขาถ่ายรูปให้ เมื่อยูทูบเบอร์เตือนให้เขาไปต่อแถวเหมือนกับคนอื่นๆ ชายคนดังกล่าวเนี่ยกลับแสดงท่าทีเกรี้ยวกราด ประกาศว่าตนเป็นคนรัสเซียจะทำอะไรก็ได้ ก่อนจะเริ่มคุกคามและเดินตามพวกเขา แม้ว่าคุณอดัมนะครับจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในบริเวณนั้น แต่กลับไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเขาเลย จนกระทั่งเหตุการณ์บานปลาย ชายชาวรัสเซียคนนี้นะครับได้เข้ามาทำร้ายร่างกาย ชกเข้าที่หน้าของโอลิเวีย พุ่งเข้าทำร้ายเจ้าของช่อง นั่นก็คือคุณอดัมจนล้มลงนะครับ มีการถมน้ำลายใส่ ใช้นิ้วจิ้มที่ดวงตาอย่างรุนแรงจนบาดเจ็บทำให้มองเห็นไม่ชัด ก่อนที่เขาจะตัดสินใจสู้กลับเพื่อป้องกันตัวเองทำให้ชายคนดังกล่าวนั้นต้องวิ่งหนีไป และสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าการถูกทำร้ายในครั้งนี้ครับ คือกระบวนการยุติธรรม เขาเล่าว่าถูกตำรวจเนี่ยปฏิบัติราวกับเป็นอาชญากร มีตำรวจคุมตัวเข้าไปที่โรงพยาบาล เพราะกลัวว่าเขาจะหลบหนี เมื่อถึงสถานีตำรวจเพื่อจะแจ้งความดำเนินคดี กลับได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่า หากต้องการแจ้งความทั้งสองฝ่ายรวมถึงผู้เสียหายจะต้องติดคุก 3 ปีโดยอ้างอิงกฎหมายเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหนี่หมายความว่าถ้าแจ้งความเนี่ยต้องติดคุกทั้งคนแจ้งทั้งผู้เสียหายอะไรแบบนี้นะครับคือติดคุกทั้งสองฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยระบุว่าแม้พวกเขาจะถูกเริ่มก่อนแต่เนื่องจากมีการสู้กลับ จึงถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาทในวัดหากเรื่องถึงศาลจะต้องใช้เวลานานและต้องถูกควบคุมตัวทันทีโอ้โหมันเป็นกฎหมายที่บ้าบอคอแตกอะไรครับเนี่ย เหมือนกับเราไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เลยนะถ้าพูดแบบนี้นะครับ และทางตำรวจเนี่ยจึงยื่นข้อเสนอให้จบคดีแลกกับการที่พวกเขาจะต้องเขียนจดหมายขอโทษชาวกัมพูชาและตำรวจเพื่อแลกกับอิสรภาพกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดีด้วยโอ้โห ยิ่งอ่านยิ่งฟังเนี่ยมันก็ยิ่งแบบเอียงวะ และคุณอดัมนะครับทิ้งท้ายว่าตัวเองนั้นตัดสินใจทำวิดีโอนี้ทั้งที่รู้สึกถึงความเสี่ยงเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังตัวเพราะในสถานการณ์ฉุกเฉินกฎหมายหรือเจ้าหน้าที่อาจจะไม่สามารถคุ้มครองคุณได้และแม้ว่าจะโกรธกับการกระทำของเจ้าหน้าที่แต่เธอก็รู้สึกเห็นใจชาวกัมพูชาในท้องถิ่นที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ระบบความยุติธรรมลักษณะนี้ฟังแล้วรู้สึกอึ้งไหมครับอึ้งนะผมฟังผมอึ้งเลยนะครับผมฟังผมอ่านเนี่ยอึ้งกับกฎหมายอึ้งกับความปลอดภัยของเขมรมากๆและไอ้ที่ บางเพจบางสื่อเขาจะระดับให้กัมพูชาเป็นประเทศที่ปลอดภัยเนี่ยคือหมายถึงอะไรนะครับ ก็งงนะ คือไม่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแบบนี้มันก็เป็นกฎหมายของเขานะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คิดถูกแล้วแหละที่คุณอดัมเนี่ยออกมาทำคลิปเผยแพร่ประสบการณ์แบบนี้นะครับเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดกับนักท่องเที่ยวได้ตลอดเวลา และที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ให้อำนวยความสะดวกหรือไม่ได้ให้ช่วยเหลือคนที่ถูกกระทำแต่อย่างใดเลยแม้ว่าเราถูกกระทำแต่เราสู้กลับเนี่ยก็ยังหาว่าเป็นคดีแบบทะเลาะวิวาทอีกนะครับน่าจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยขยาดเขมรไปอีกนานเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์นะครับของชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวประเด็นในคลิปนี้ด้วยว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรติดตามไปพร้อมๆกัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างยิ่งผมเสียใจมากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นกับคุณผมวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่นั่นกับภรรยาแต่ตอนนี้คงไม่ไปที่นั่นอีกแล้ว น่าละอายที่ตำรวจปฏิบัติต่อคุณและโอลิเวียแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง และมีคุณอดัมนะครับเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและเปิดโลกทัศน์ของฉันมากๆฉันเคยไปกัมพูชามาแล้ว4 ครั้งและไม่เคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้เลยแต่คิดว่า สถานการณ์ที่นั่นมันแย่มากถ้าทุกอย่างมันราบรื่นก็น่าจะดีแต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาอีกคุณก็ต้องเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเองซึ่งมันน่าเศร้าฉันรู้สึกเห็นใจคนที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ทุกวันจริงๆหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คนนั้นเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นและอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น จริงๆประเด็นนี้เนี่ยเขาจะมุ่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจของท้องถิ่นเนี่ยไม่มีการช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำมุมมองต่อมานะครับบอกว่ารู้สึกโกรธแทนคุณมากๆทั้งเรื่องของคนรัสเซียก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของตำรวจนี่แหละเหลือเชื่อจริงๆว่ายังคงมีแบบนี้อยู่ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า แบบนี้เลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปประเทศกัมพูชาเลยถ้ากฎหมายอ่อนแอแบบนี้ความปลอดภัยของพวกเราอยู่ที่ไหน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชาวรัสเซียคนนั้นอาจจะติดสินบนตำรวจหรือเปล่าและนั่นเป็นเหตุผลที่คุณอาจจะถูกคุกคามและเขาจึงรอดพ้นไปได้ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับผมเข้าไปดูแล้วชื่อช่องก็ In Cambodia เลยก็เป็นชาวเขมรออกมาแก้ต่างแก้สถานการณ์นะครับ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าที่นั่นมันเป็นสถานที่ที่ฉันรู้สึกกังวลเมื่อฉันจะไปเยือนไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุการณ์ถูกทำร้ายแต่เพราะการตอบสนองของตำรวจในท้องถิ่นนั้นด้วย มันแย่มาก มุมมองต่อมานะครับ เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากๆแม้ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศก็ยังไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมเพื่อปกป้องนักท่องเที่ยวเลย และคุณอดัมก็มาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า นั่นคือประเด็นสำคัญของวิดีโอนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นในวัดพุทธซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศและถ้าเกิดขึ้นข้างนอกล่ะหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น มุมมองต่อมานะครับ จะหาความปลอดภัยกับประเทศที่อยู่ในระบบทุจริตแบบนี้ได้ยากเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายจะให้การสนับสนุนผู้ที่จ่ายเงินให้กับพวกเขา มุมมองต่อมานะครับ ฉันเห็นชาวรัสเซียเยอะแยะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแต่สิ่งที่สำคัญคือความปลอดภัยของประเทศระบบความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ในประเทศต่างๆควรจะเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆแต่เหตุการณ์ในกัมพูชานี้มันแย่มาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นี่คือวิธีที่พวกเขาดูแลนักท่องเที่ยวที่ถูกทำร้ายหรอ นึกไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะจัดการกับพวกมิจฉาชีพในประเทศของพวกเขายังไง มุมมองต่อมานะครับ ฉันสามารถประเมินอย่างชัดเจนเลย ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ติดกันอย่างไทยและกัมพูชา ถ้าคุณเกิดเหตุการณ์นี้ในประเทศไทยคุณจะถูกช่วยเหลือโดยทันที และชาวรัสเซียคนนั้นจะถูกประณาม หรืออาจจะถูกแบนไม่ให้เข้าประเทศด้วยซ้ำ คนไทยเป็นคนใจดีและเป็นมิตร พวกเขาดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดี ผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชามากๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ อยู่ที่ว่ากฎหมายในเมืองนั้นๆ จะสามารถป้องกันนักท่องเที่ยวได้อย่างไร หรือช่วยเหลือพวกเขาได้ยังไง และสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของกัมพูชาทำมันน่าเกลียดมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า โอ้โห มันน่าเศร้าจริงๆ ถ้าตำรวจเข้ามาห้าม และบอกให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆ ทุกอย่างมันคงไม่เกิดขึ้น โดยพื้นฐานแล้วมันคือความประมาทเลินเล่อ น่าเสียดาย ที่นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้นำเผด็จการสามารถเข้ามายึดครองประเทศได้แบบนี้ ขอให้คุณอดัมหายไวๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ปัจจุบันฉันอาศัยอยู่ในกัมพูชา ผู้คนก็เป็นมิตรดี แต่เรื่องที่ฉันจะพูดคือ การพึ่งพาตำรวจและบริการทางการแพทย์ คุณอย่าหวังกับที่นี่เลย เพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่ก็ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเอง มุมมองต่อมานะครับ เรื่องนี้มันทำให้ฉันฉุนเฉียวมากๆ มุมมองต่อมาบอกว่า ตอนนี้เราได้รู้จักกัมพูชาที่แท้จริงแล้ว กฎหมายไม่ใช่กฎเกณฑ์ แต่ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เงินหรืออำนาจ โลกรับรู้แล้ว ขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์ และวิดีโอนี้ขอให้คุณหายไวๆ มุมมองต่อมานะครับ ยังมีชาวเขมรเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ระหว่างชาวอเมริกันกับชาวรัสเซีย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกัมพูชาใช่ไหม จริงๆเหตุการณ์ปะทะจริงๆเหตุการณ์ที่มันจะเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกัมพูชาหรอกครับ มันก็อยู่ที่ชาวรัสเซียกับเจ้าตัวเจ้าของคลิปนะครับ แต่มันดันไปเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไปขู่เขาเนี่ยแหละว่าถ้าแจ้งความเนี่ยจะถูกจับดำเนินคดีติดคุกทั้งสองฝ่าย มันเลยทำให้เกี่ยวโยงทำให้ต่างชาติที่เขาเห็นเนี่ยเขามองลึกลงไปถึงระบบทางการระบบราชการ หรือความปลอดภัยในกัมพูชาว่ามันเป็นแบบนี้นะ และเขาก็ตัดสินใจเองแหละครับว่ามันดีหรือไม่ดีที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยพูดแบบนั้น เอาละครับ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับกับเรื่องนี้พูดกันมาค่อนข้างยาว ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ 3,000 กว่าคอมเมนต์ ถ้าจะพูดหมดเนี่ยก็อาจจะคลิปนานหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวประเด็นนี้นะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย เอาละครับ EP นี้แอดมินมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ